คำพูดที่เกิดจากความรักจะเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ณเช้าวันหนึ่งในประเทศแอลเบเนีย ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งได้มาส่งลูกขึ้นสู่รถโรงเรียน เพื่อที่จะวิ่งเข้าไปเรียนในเมือง และหลังจากที่เขาส่งลูกไม่นาน เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ริกเตอร์ ในช่วงระยะเวลา สี่ นาทีเท่านั้นเอง มีคนเสียชีวิตถึง สามหมื่น กว่าคน สิ่งแรกที่เข้ามาในหัวของพ่อก็คือว่า พ่อเคยบอกกับลูกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พ่อจะอยู่ข้างๆลูกเสมอ เสียงนี้เองทำให้พ่อเองไปถึงโรงเรียนภายในระยะเวลาไม่นาน และเมื่อพ่อมาถึงโรงเรียนก็เห็นกับสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นอาคารของโรงเรียนทั้งหมดได้พังลาบมาอยู่กับพื้นทุกอาคาร พ่อได้จินตนาการว่าถ้าลูกมาถึงโรงเรียน ลูกจะต้องเดินไปที่เส้นทางไหนไปอาคารไหน และจะต้องอยู่ตรงไหนบ้าง เขาพยายามเดินตามเส้นทางนั้น และเขามาอยู่ที่ตึกตึกหนึ่งอาคารอาคารหนึ่ง และเขาคิดว่าลูกของเขาจะต้องอยู่ใต้ซากอาคารตรงนี้นั่นเอง เขาจึงเร่งใช้มือเปล่าของเขานั่นเอง คุ้ยเขี่ยสิ่งปลูกสร้างที่ปรักหักพังออกทีละชิ้นสองชิ้น ตามที่เขาสามารถจะทำได้ และกลุ่มคนที่อยู่ข้างๆนั่นเองก็ได้เตือนเขาบอกว่า คุณออกมาเถอะ เพราะว่าคุณกำลังอยู่ในพื้นที่อันตราย อาจจะเกิด after shock เกิดขึ้นซ้ำรอยก็ได้ คุณอาจจะตกอยู่ในซากตึกก็ได้ และเป็นอันตรายของคุณ อย่าเข้าไปเลยออกมาเถอะ มันอันตรายอย่างยิ่ง แล้วพ่อก็บอกว่าคุณพูดเสร็จยัง ถ้าคุณพูดเสร็จแล้ว ผมจะช่วยลูกผมต่อแล้วนะ แล้วคนกลุ่มนั้นก็บอกว่าแล้วแต่คุณตามใจคุณเลย เขาเตือนคุณแล้วนะ พ่อก็ไม่สนใจ พ่อก็คงจะช่วยหรือซากปรักหักพังที่ตกลงมาอย่างชิ้นแล้วชิ้นเล่าออกจากบริเวณนั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปไม่นานรถดับเพลิงก็เข้ามา โดยรถดับเพลิงก็มาสกัดเพลิงควบคุมเพลิงไม่ให้เพลิงเนี่ยลุกลามไปทั่วทุกพื้นที่ และนักดับเพลิงนั้นก็บอกว่าคุณคุณออกมาเถอะ เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานจะเกิด after shock และคุณจะอยู่ในพื้นที่อันตราย พ่อก็บอกว่าคุณพูดเสร็จยัง ถ้าคุณพูดเสร็จแล้ว ผมจะช่วยลูกผมต่อแล้วนะ และนักผจญเพลิงก็ไปทำงานของเขา แล้วพ่อก็ยังคงทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพราะว่าเป้าหมายของเขาก็คือว่าจะต้องช่วยลูกเขาออกมาให้ได้ ระยะผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งมีตำรวจเข้ามาในพื้นที่ ก็พยายามที่จะช่วยกัน และคิดว่าพื้นที่ของคุณพ่อที่อยู่ตรงนั้น เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงและอันตราย และก็บอกให้คุณพ่อนั้นออกมาจากพื้นที่นั้น เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานลำบาก และคุณพ่อไปกีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นั่นเอง พ่อก็บอกว่าคุณพูดเสร็จยัง ถ้าคุณพูดเสร็จแล้ว ผมจะช่วยลูกผมแล้วนะ และตำรวจก็บอกว่าแล้วแต่คุณ คนจะทำยังไงก็เรื่องของคุณ ชีวิตของคุณ และระยะเวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงนี้เองเขาไม่ได้หยุดพักที่จะเร่งมือนำซากปรักหักพังออกจากพื้นที่เพื่อที่จะช่วยลูกเลย ระยะเวลาผ่านไป สามสิบหก ชั่วโมงแล้ว ทุกคนคงบอกว่าคงจะสิ้นหวังเหลือเกิน รอเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องมือหนักเข้ามากู้เอาซากต่างๆออกจากพื้นที่จะดีกว่า เขาเองก็ยังคงไม่ย่อท้อ ยังคงใช้มือเปล่านั่นเอง และชั่วโมงที่มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นในชั่วโมงที่ สามสิบแปด นั่นเอง เขาได้ยินเสียงที่แทรกออกมาจากช่องปูนเล็กๆ บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เขาจำได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของลูกชายของเขา เขาจึงถามว่านั่นลูกใช่ไหม ลูกก็ตอบว่าใช่แล้วพ่อหนูเองหนูอยู่ตรงนี้ หนูอยู่กับเพื่อน สามสิบสาม คน แต่ตอนนี้ที่เหลือจริงๆ มีเพียงแค่ สิบสี่ คนเท่านั้นเอง พ่อเขาบอกว่าใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพ่อจะรีบช่วยหนูออกมาให้ได้ และเขาก็พยายามที่จะขยายเศษซากปรักหักพังตรงนั้นให้มันกว้างมากขึ้น จนกระทั่งตัวเด็กสามารถที่จะรอดขึ้นมาได้ และเขาก็บอกว่าหนูขึ้นมาก่อนเลยคนแรก แล้วเดี๋ยวคนต่อๆไปพ่อจะช่วยขึ้นมาเอง และลูกชายของเขาก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น ลูกชายของเขาก็พยายามช่วยเพื่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ดันขึ้นมา จนกระทั่งเขาขึ้นมาจากช่องนั้นเป็นคนสุดท้าย เมื่อเขาเห็นลูกเขา เขาก็โผกอดลูกเขา แล้วก็พูดกับว่าทำไมหนูไม่ขึ้นมาก่อน ทั้งๆที่พ่อก็เรียกหนูแล้ว เขาก็บอกไม่หรอก เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าถ้าอย่างไรก็ตาม พ่อก็ต้องอยู่เคียงข้างผมตลอด และเนี่ยครับคำพูดที่เกิดจากความรัก มันจะทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ